อยากเขียนคิ้วเป็นต้องทำตามนี้เลยค่ะ ก็ค่อยๆลากที่สำคัญ น้ำหนักมือสำคัญสุด ที่เขียนกับปากกาให้ดูนี้ก็จะได้รู้ว่าอ๋อเส้นมันก็ประมาณนี้นะคะ เริ่มต้นด้วยเส้นหัว 7 เส้น แล้วก็มีเส้นไกด์ตรงกลาง แล้วก็ทีนี้เราก็จะมาเอาเส้นบนกับเส้นล่างมารวมกันตรงเส้นไกด์ที่ตรงกลางค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากเป็นช่างสักคิ้วที่เก่งมีความสามารถสักคิ้วแล้วสวยก็ต้องเริ่มต้นจากฝึกแบบนี้ก่อนล่ะค่ะ ทุกคนนะคะต้องฝึก ฝึก ฝึก แล้วก็ฝึกจนให้มันเข้าใจ แล้วก็ทำได้จริงนะสำคัญสุดเราฝึกเยอะๆ น้ำหนักมือเราก็จะดีคิ้วก็จะไม่ช้ำ แล้วก็สวยด้วย อาชีพทุกอาชีพต้องฝึกหมดละค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของอาจารย์พอลล่าไว้นะคะ เราจะมีคลิปมาบอกเรื่อยๆ เกี่ยวกับสักคิ้วกับแต่งหน้านะคะ กดติดตามกดหัวใจกันไว้ให้ด้วยค่ะ